วันนี้โลกเราเปลี่ยนไป ตั้งแต่การใช้ชีวิตของผู้คน หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยี สมัยก่อนดูทีวีก็มีแต่จอขาวดำภาพก็ไม่ค่อยชัด ถ้าอยากให้ภาพชัดนู่นก็ต้องไปหมุนเสาอากาศ แต่สมัยนี้ทีวีสีชัดภาพคม เชื่อม Wi-Fi ก็ดูได้แล้ว แถมยังมีแอปสุดฮิตต่างๆในมือถือ เชื่อมต่อเข้าไปด้วย แม้กระทั่ง TikTok เองก็ยังถูกเชื่อมเข้ามาอยู่ในทีวี การใช้ชีวิตของผู้คนก็เปลี่ยนไป เมื่อก่อนอยากได้อะไรก็เดินไปที่ตลาด แต่ทุกวันนี้นั่งอยู่บ้าน ดูมือถือดูทีวี ก็มีของมาพร้อมเสิร์ฟ โดยไม่ต้องออกไปไหน อะไรๆก็เปลี่ยนไป เราเป็นแม่ค้าออนไลน์ ก็ต้องปรับช่องทางการทำการตลาดให้เข้าถึงคนได้เยอะๆ แล้วก็ต้องนำเสนอให้น่าสนใจด้วยนะคะ เตือนแล้วนะ ให้รีบมาทำออนไลน์ เพราะมีช่องทางการขายเพียบ ใครเห็นโอกาสก็รีบลุยเลยจ้า และก็ต้องขอบคุณคอร์สครูแป๋วที่ทำให้ม่อนเติบโตขึ้นมาในทุกวันนี้ และถ้าใครอยากไปไวก็มาเรียนด้วยกันได้นะคะ